สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่หนึ่ง First One อีกครั้งนะครับใน Easy Excel นะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่ สามสิบหก แล้วนะครับ ก็หลังจากที่เราเรียนบาร์แท่งกันมาใน อี พี ที่ สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า นะครับ มีคำถามต่างๆเข้ามามากมายเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของ QR code ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมารวบรวมปัญหาแล้วก็มาตอบคำถามกันทีเดียวใน อี พี ที่ สามสิบเจ็ด นะครับสำหรับเจ้าตัวบาร์โค้ดนะครับ QR code นั้นมีวิธีการทำยากง่ายยังไงนะครับ ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ไป แล้วก็เช่นเคยนะครับ น้องๆ สามารถไปดาวน์โหลดไฟล์นี้กันได้ที่ description ทางด้านล่างนะครับ เอามาลองฝึกลองทำกันได้ฟรีๆเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับ พี่จะมาสอนน้องๆในเรื่องของการสร้างตัว QR code นะครับ เหตุผลนะครับทำไมเราถึงจะต้องมี QR code นะครับ เนื่องจากว่าข้อความบางอย่างนะครับ มันมีความยาวมากเกินไปนะครับ เวลาเราสร้างเป็นบาร์แท่งนะครับเดี๋ยวพี่จะลองทำตัวนี้ให้ดูนะครับ คืออันนี้เป็นรายการสินค้าในร้านของพี่นะครับ แล้วก็พี่กำลังจะทำโปรโมทเว็บไซต์นะครับ โดยที่เวลามันโชว์ในหน้า Facebook แล้วนะครับ พี่ต้องการให้มันโชว์บาร์โค้ดขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วลูกค้าเนี่ยถ้าถูกใจนะครับ สามารถที่จะโทรศัพท์มาจ่อนะครับ เสร็จแล้วก็ขึ้นมาเป็นเว็บไซต์ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ ทีนี้พอพี่ทำเป็นบาร์แท่งเกิดอะไรขึ้นครับ ก็เรามานะครับ น้องๆนะครับ ถ้าเรียนวิธีการทำบาร์แท่งแล้วนะครับ ก็จะจำได้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็เพียงแค่เลือกฟอนต์ของบาร์โค้ดแค่นี้เองครับ พอเราเลือกฟอนต์ของบาร์โค้ดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้บาร์แท่งออกมานะครับ ซึ่งสามารถตรวจสอบได้นะครับว่าบาร์แท่งเนี่ยมีความถูกต้องไหมนะครับ แต่ปัญหาของบาร์แท่งชนิดนี้นะครับ เวลามันมีข้อความยาวๆเนี่ย โทรศัพท์นะครับ หรือแม้แต่เครื่องอ่านบาร์โค้ดเองก็ดีนะครับ ถ้ามันยาวเกินไปมันจะอ่านไม่เห็นนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าระยะทำการของเครื่องอ่านบาร์โค้ดนะครับ จะกว้างอยู่ประมาณแค่นี้เองครับ แต่พอเรานะครับจะหดมันมาให้อยู่ในขนาดที่ระยะบาร์โค้ดสามารถทำการได้นะครับสมมุติหดมาเหลืออยู่ประมาณแค่นี้นะครับ อ่า แบบนี้ครับบาร์โค้ดอ่านได้ครับ แต่พอยิงปรากฏว่าบาร์แท่งเล็กเกินไปครับ มันชิดกันเกินไป เครื่องอ่านบาร์โค้ดอ่านไม่ออกอีกครับ ปัญหาเยอะนะครับ ดังนั้นก็ในกรณีที่มันมีข้อความยาวๆ แล้วเราต้องการจะทำเป็นบาร์โค้ดนะครับ อย่างเช่นพวกเว็บไซต์นะครับ ก็แนะนำให้เป็น QR code ดีกว่านะครับ วิธีการทำ QR code ก็ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะเรียนรู้ไปด้วยกันในวันนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็อย่างแรกที่ต้องทำนะครับ ก็คือเปิดอินเทอร์เน็ตก่อนเลยครับ เราเข้าไปที่อินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาที่ Insert ครับ แล้วก็มาที่ My Add-in ตรงนี้นะครับ พอเราเข้ามาที่ My Add-in เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอาจจะพี่ขยายให้ดูนะครับ เนี่ยครับ มันจะชื่อว่า Office Add-in นะครับ ต่อมาที่ต้องทำนะครับ ก็คือสังเกตว่าตอนนี้นะครับ มันจะอยู่ที่ My Add-in ตรงนี้นะครับ เรามาคลิกที่ตรง Store ตรงนี้นะครับ พอเราคลิกที่ตรง Store เสร็จแล้วจะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็พิมพ์คำว่า คิว อาร์ นะครับ for Office ครับ O F F I C E เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็กดแว่นขยายตรงนี้นะครับ นะครับ เจ้า QR code คือตัวนี้ครับ เราก็แค่เข้าไปกด add ครับ เสร็จแล้วก็กด continue รอครับ แป๊บเดียวเสร็จแล้วครับเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับไอ้เจ้าตัวบาร์โค้ดของเรานะครับ พร้อมที่ใช้งานแล้วนะครับ อยู่นี่เองครับ เห็นไหมครับ พอเรา add in เข้าไปแล้วนะครับ ไอ้ pop up นี้ครับจะขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะครับ ทีนี้สิ่งที่จะต้องทำคืออะไรนะครับ เราก็แค่ไปก๊อปเว็บไซต์เข้ามาครับ ก๊อปเว็บไซต์ที่เราต้องการจะทำเป็น QR code นะครับ แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับ ในช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กด Ctrl V ลงไปนะครับ เราก็จะได้ตัว QR code ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเรากด insert แค่นี้ครับ ตัว QR code ก็จะมาอยู่ใน Excel ของเราแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองเช็คดูก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่จะใช้โทรศัพท์ของพี่นะครับ ลองสแกนดูว่า QR code เนี่ยมันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ พี่ก็จะเริ่มนะครับด้วยการเข้ามาที่กล้องถ่ายรูปครับ ถ้าเป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆนะครับ ก็ง่ายเลยครับ แค่เข้ามาที่กล้องถ่ายรูป แค่นี้ครับ เสร็จแล้วเราก็เอากล้องถ่ายรูปไปจ่อ เห็นไหมครับ ตัวเว็บเพจก็จะขึ้นมานะครับ เราก็คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อสินค้านะครับ ของเราได้อย่างสะดวกง่ายดายมากเลยนะครับ พอมาได้อย่างนี้แล้วก็ทำการคอมเมนต์นะครับ แล้วก็สั่งซื้อได้เลยครับ ชีวิตเราสะดวกขึ้นมากเลยนะครับ ทีนี้เราจะทำบาร์โค้ดตัวที่สองทำยังไงอันนี้เราเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ บาร์โค้ดที่สองก็ก๊อปครับ ก๊อปมาเสร็จแล้วเราก็เอามาวางตรงนี้นะครับ ลบวางทับตัวเก่าไปเลยครับ เสร็จแล้วก็กด insert ใหม่ครับ แค่นี้ครับ เราก็ได้บาร์โค้ดของสินค้าตัวที่สองมาแล้วครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะยุ่งยากกว่าตัวบาร์แท่งนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าจะต้องมีการใช้ตัว pop up ตรงนี้ในการทำงานนะครับ แทนที่เราสามารถที่จะไปเลือกเป็นฟอนต์ได้เลยนะครับ แต่ประโยชน์การใช้งานของมันก็มากมายมหาศาลอย่างที่เห็นนะครับ ทีนี้สมมุตินะครับ พี่ทำการลงสินค้าจนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พี่ก็ปิดตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ปิด Excel ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่แล้วพี่ก็มีสินค้าเพิ่มขึ้นมาอีกสองรายการแบบนี้นะครับ แล้วพี่ต้องการจะเปิดมันขึ้นมาใหม่ทำยังไงนะครับ ก็ง่ายๆครับ พอเปิด Excel มาแล้วเราก็มาที่ Insert นะครับ แล้วก็มาที่ My Add-in ตรงนี้นะครับ ก็แค่ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ Pop up ก็จะกลับมาอยู่ที่เดิมแค่นี้ครับ แล้วก็ทำการ Copy ครับ Copy เว็บไซต์ที่เราต้องการจะเอามาวางตรงนี้นะครับ พอวางไปแล้วปุ๊บ รอตรงนี้คำนวณนิดนึงนะครับ แล้วก็กด Insert แค่นี้ครับ เราก็จะได้ตัว QR code มาใช้งานได้แบบง่ายๆเลยนะครับ น้องๆลองไปทำกันได้เลยนะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานแทนบาร์แท่งได้ด้วยนะครับสำหรับน้องๆบางคนที่เคยถามพี่มาว่าเอ้ยพี่โทรศัพท์สามารถอ่านบาร์โค้ดได้หรือไม่นะครับ ก็อันนั้นพี่ตอบไปแล้วนะครับในคอมเมนต์ว่าบางรุ่นก็อ่านบาร์แท่งไม่ได้นะครับ แต่สมาร์ทโฟนส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆอ่านบาร์ QR code ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ก็น้องๆลองไปฝึกกันดูได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็จะมีเรื่องจะแชร์เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ หากน้องๆชอบใจก็กดไลค์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ และที่สำคัญแชร์ความรู้นี้ไปให้กับเพื่อนๆของเรานะครับ เราจะได้เก่ง Excel ไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ